อ้าวมาชมกันหน่อยครับ นี่นะครับ
วิน่ากิน
น่ากินไหม
น่ากิน
อ้าวมา ยกมาชมหน่อยท่านผู้ชมนี่นะครับ
อุ้ย
ดูดูดูเนื้อท่านผู้ชม อ่ะ นี่นะฮะ ดูเนื้อไก่ครับนี่ครับ
ใส่ลุงด้วยอ่ะ
กล้องซูมเลยครับนี่นะครับดู มาลองชิมท่านผู้ชม นี่ฮะน้ำจิ้มของเรา ต้องข้นๆอย่างนี้นะครับ
สองสาม
นี่อ๋อ
เอา
มาครับ
ยังร้อนอยู่
หืม สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้ก็จะเป็นเมนูแซ่บๆนั่นก็คือไก่ต้มน้ำปลา แต่ไม่ธรรมดานะฮะไก่ต้มน้ำปลาหม้อนี้ ราคาหลักหมื่นนะครับเดี๋ยวเรามา ดูส่วนผสมของเรากันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมาครับ ตอนแรกก็จะเป็นไก่นะฮะนี่เป็นไก่อันนี้เป็นไก่ชนนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นนะครับเขาให้ไปแล้วแต่ว่าพอดีว่า ไก่ ไปอ่า ไปตีกันนะครับไปตีกันแล้วติดตะข่าย ไม่เห็นนะครับแล้วก็ตาย ส่วนผสมของเราก็จะมี เป็น น้ำปลา สิบช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวห้าช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสห้าช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ ห้าช้อนโต๊ะ แล้วก็เป็นผงปรุงรส สามช้อนชานะฮะแล้วก็แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำฮ่องกงประมาณ สองช้อนชานี่นะครับนี่ฮะแล้วก็จะมีเป็น ชุดสามเกลอนะครับนี่นะฮะ ส่วนของที่เราจะต้มนะครับแล้วก็จะมีด้านนี้ที่เราจะทำน้ำจิ้มแซ่บๆกันนะครับนี่นะฮะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ เป็นตะขอแขวนไก่นี้นะครับ เวลาเราต้มนะครับจะได้แบบ พลิกกลับไปมาง่ายนะครับนี่นะฮะ เราจะต้มทั้งตัวเลยนะครับวันนี้ แล้วก็จะมีผ้าขาวบางกับเชือกที่เราจะห่อชุดสามเกลอกันนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำครับ เราจะมาห่อชุดสามเกลอของเรานะครับ ใช้ผ้าขาวบางนี่นะครับ ลงไปเลยครับ เดี๋ยวจะมีใบเตยด้วยนะครับท่านผู้ชมลืม เด็ดมานะครับใบเตยใน ในสวนของเรานี่นะครับเดี๋ยวจะใส่ลงไปด้วยนะครับ ดับกลิ่น สาบของไก่นิดนึงนะครับ ไก่เป็นไก่ชนนะครับค่อนข้างที่จะ กลิ่นแรงนะครับ แล้วก็จะเหนียวด้วยนะครับวันนี้เรา ต้องต้มถึงประมาณสองชั่วโมงถึงจะได้ทานนะครับ เลยใช้เตาถ่านนะครับในการ ต้ม ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับอ่ะนี่นะครับ เราก็นำหม้อมาตั้งนะครับ นี่นะฮะ เราก็ ลงเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับลงไปเลยนะครับ ต้องใช้หม้อใหญ่นิดนึงครับวันนี้ไก่ตัวใหญ่มาก สูตรนี้อร่อยแน่นอนท่านผู้ชม นี่นะครับให้น้ำตาลนี่เกือบไหม้ไปเลยนะครับนี่นะฮะเป็นคาราเมลอย่างนี้นะครับ เป็นสีแบบออก คล้ำๆอย่างนี้นะครับ พอได้นะครับเราก็มาเติมน้ำเลยครับ อ้าวนี่นะครับ เราก็มาลงเป็นน้ำปลานะครับ ลงไปเลยนะครับ ลงได้หมดเลยนะครับ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสครับลงไป ผงปรุงรสครับ ลงไปครับ ซีอิ๊วดำ ไปครับ แต่งสีให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราก็ลงชุดสามเกลือลงไปเลยนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยว จะไปตัดใบเตยนะครับมาลงเพิ่มนะครับ ได้ใบเตยแล้วนะครับ ตัดมาแล้วล้างเรียบร้อยนะครับ ม้วนม้วนม้วนนะครับ สามใบยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับอ่ะลงไปเลยครับนี่นะฮะ เดี๋ยวก็จะมา ใช้ตะขอนะครับตะขอของเรานี่นะครับ ขอเกี่ยวเป็นปีกไก่ปีกเป็ดนี่นะครับ แล้วก็ เกี่ยวลงไปใต้ ใต้ปีกอ่ะกล้องตอนนี้นะฮะนี่นะครับใต้ปีกนะครับจะมีเอ่อ เป็นข้อกระดูกอยู่นะฮะตรงนี้เสียบลงไปนะครับจะได้ไม่หลุด เนี่ยดูสิครับหนังมันเหนียวมากเลยนะครับ ไก่ชนนะครับ นี่นะครับ จึงต้องใช้เวลาในการตุ๋น พอสมควร ประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วก็นำลงหม้อเราลงไปเลยฮะ อ้าว นี่นะครับแล้วก็เกี่ยวไว้ที่หูหม้ออย่างนี้นะครับ วันนี้ต้อง ปิดฝาแบบแง้มๆนะฮะงั้น จะเปื่อยยากมากนะครับ ถ้าเปิดฝานี่นะครับ เราก็จะปิดฝาแบบ แง้มๆไว้นิดนึงนะครับ อย่าปิดสนิทนะครับเดี๋ยว อาจจะขุ่นนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าเราจะตุ๋นหรือว่าต้มไว้นะครับประมาณสองชั่วโมงแล้วก็คอยเติมถ่านไปเรื่อยนะครับวันนี้ต้อง ใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับเมนูนี้เพราะว่าเป็นไก่ชนซึ่งมีความเหนียวนะครับ
Okay.
ระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเราจะมาตำน้ำจิ้มรสแซ่บๆกันเลยมาครับ เราจะใช้เป็นพริก จินดาแดงจินดาเขียวนะครับ ในปริมาณที่ เท่าๆกันนะครับความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะครับ วันนี้จะตำเยอะหน่อยเพราะว่าไก่ตัวโตมากนะครับ นี่นะฮะ กระเทียม ลงไปครับ จะใช้เป็นกระเทียม กระเทียมจีนหรือว่ากระเทียมไทยจีบกีบเล็กก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นะครับเดี๋ยวมีรากผักชี นี่นะครับ หั่นนิดนึงจะได้โขลกง่ายนะครับลงไปครับ พิเศษตรงที่ว่า วันนี้นะครับน้ำจิ้มของเรา จะใส่เป็นตะไคร้ด้วยนะครับ ประมาณสามหัวนี่นะครับ สูตรนี้จะหอมมากนะครับ ลองเอาไปทำทานได้สูตรนี้ จะหอมตะไคร้ด้วย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลงไปครับ แล้วก็มาโขลกเลยครับ จะตำน้ำจิ้มไปให้แบบข้นๆนะครับ วันนี้ก็ มีเสียงเจียวจ้าวนิดนะครับวันนี้มันหยุด นะครับวันอาทิตย์นะครับก็ รับ ลูกค้า ทั้งวันเลยนะครับวันนี้มีคนมาชมฟาร์มเยอะด้วยนะครับแล้วก็มีเด็กๆเข้ามา ชมเมียแคทชมไก่สวยงามชมบ่อหอยด้วยนะครับ เรากำลังเปิดให้ชมก็ ฝากด้วยสำหรับพืชเชลฟาร์มหรือว่าแผ่นทองฟาร์มนะฮะฟาร์มติดกันเลยครับ ฟาร์มผมกับฟาร์มน้องสาวทำร่วมกันนะครับอ่าเป็นฟาร์มเปิด open เลยนะฮะติดกันนะครับไม่มีรั้วกั้นนะครับ ฝากเข้ามาชมได้ต้องการชม meerkat ชมไก่สวยงาม ชมฟาร์มหอยสีทองนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยนะครับมีอาหารบริการนะครับผมก็จะ อัปเดตเรื่อยๆนะครับผ่านทางช่อง เชฟชวนชิมนี่นะครับ จะพามาเอาบรรยากาศเมนูแซ่บก็จะมา พยายามมาถ่ายในฟาร์มนะครับช่วงนี้ ถ้าไม่มีฝนตกอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาลงเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ ลงไป นี่นะครับปลาเติมไปเลยที่ สามช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับ น้ำมะนาวนะครับอันนี้คั้นจากมะนาวลูกนะครับ ลงไปประมาณ สี่ช้อนโต๊ะเราจะให้แบบมีรสชาติเปรี้ยวนำนิดนึงนะครับ อ่ะนี่นะครับ แล้วก็จะเป็น ผงชูรสนะครับ นี่นะครับ ใช้สากนะครับ นี่นะค ชิมเลยครับ อืม เด็ดครับ เปรี้ยวเค็มหวาน รอไก่เราได้นะครับ น้ำจิ้มก็จะข้นๆอย่างนี้นะครับหยาบๆนิดนึงนะครับ อย่างนี้ทานอร่อยครับ อ่ะผักชีสักยอดนะครับ อ้าวนี่ครับ รอไก่ได้นะครับเราจะมาลองชิมกัน นี่ครับ มาชมหน้าตาท่านผู้ชม ไก่ของเรา ค่ำมืดแล้วครับ แสงก็หมดนะครับอ้าวมาชมกันหน่อยครับ นี่นะครับ
วิน่ากิน
น่ากินไหม
น่ากิน
อ้าวมา ยกมาชมหน่อยท่านผู้ชมนี่นะครับ
วิ
นี่ครับ เราที่ทานหมูย่างรอแล้วนะครับไปเอาปลาขึ้นมาเดี๋ยวได้ปลาแล้วนะแต่ว่า ไม่มีเวลาเอาปลามาย่างนะฮะเดี๋ยวจะ ย่างปลาหมอ ปลาหมอย่างเกลือนะฮะเดี๋ยว ให้ชมกันอันนี้ชมไก่ก่อนครับมา
ไก่ ไก่ยักษ์
นี่นะครับ
อืม
นี่นะครับ ไก่ข้างกันเหนียวนะครับ ขอไฟด้านนี้หน่อยครับเจ้าขาด้านนี้นะครับ ดูท่านผู้ชมนี่สองชั่วโมงนะครับ ยังมีความเป็นแบบ ความหนึบๆอยู่กับในตัวนะฮะ มา ให้ชมสักน่องนะครับ สองชั่วโมงเต็มๆท่านผู้ชม ก็สองไปเดี๋ยวจะ ชิมตรงน่องนะครับเอาแบบสุดๆไปเลยตรงน่องนี้อร่อยสุดแล้วฮะสำหรับไก่นะครับ ดูเนื้อด้านในนะครับ
หอม หอมอ่ะ
อือหือ ดูดูดูเนื้อท่านผู้ชม อ่ะ นี่นะฮะ ดูเนื้อไก่ครับนี่ครับ
สายลุงเลยอ่ะ
กล้องซูมๆเลยครับนี่นะครับดู มาลองชิมท่านผู้ชม น้ำจิ้มผัก ผักนี่เหี่ยวแล้วนะครับรอสองชั่วโมงเต็มๆนี่ฮะน้ำจิ้มของเรา ต้องข้นๆอย่างนี้นะครับ
สองสาม
นี่อ๋อ
เอา
มาครับ
ยังร้อนอยู่
หืม สองชั่วโมง ก็จะอ่ามีความนุ่มความเปื่อยในตัวอยู่แล้วนะฮะตอนนี้คือสองชั่วโมงตุ๋นเต็มๆแต่ก็ยังแบบสู้ฟันอยู่นะฮะตัวไก่นะครับ เยี่ยมอร่อยครับ เชฟชวนชิมชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามกับเชฟชาตินะครับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ